พี่ตาพี่เกียวมา ให้ตาอุ้มน้องขึ้นมาเร็ว โอ้ โตเกียวสวรรค์เลย โอ้โหลาบู
บูแล้ว
ดูซิ มัน
ลาบูลา
บูลาบู ของแท้จากญี่ปุ่นจากเกาหลีเลยนะเนี่ยเอาไปตัวไอคิวไอคิวซื้อให้ได้นี่ โตเกียวกันแล้วอันนี้ ตื่นเต้นเยอะครับอันนี้เฮ้ย โอ้โหเอาครับกันครับครับกันครับผมอันนี้ให้น้องได้ได้ไหมคะ ได้ไหมลูก
เอา เอาเอาให้นี่เลยตัก
อันเล็กนี่เหรอ รู้จักรู้จักล่าบู รู้จักล่าบูพี่น้องลูกใครก็ได้เห็นน้องเกี่ยวป่ะพี่น้อง ไอ้มันมันเงือกคอเงือกอะไรได้ไหมเนี่ยเอามันติดได้นะเดี๋ยวตาดู เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมน่ะ เอา เกี่ยวอีกเรียน โอ้ขอบคุณครับผมกันขอบคุณครับอีกรอบนึงขอบคุณครับโอ้ โตเกียวชอบมากเลยพี่ให้ตากินอย่างเดียวไม่พูดเลย พูดภาษาอังกฤษได้ยังพ่อถามพ่อเลย พูดได้ยัง Can you speak English? Can you speak English with daddy? Hello? โอเคโอเคเอาตัวเล็กเอาตัวเล็กเอาหยิบเอาหยิบเอาครับผม หยิบเอา หยิบเอาหยิบเอา
อาบูหาบ่เป็นความ
ดูจังจับ
อันนี้พี่อะไรอันนี้พี่นาอะไรนาลิ อันนี้พี่อะไรอันนี้พี่นาอะไรนาลิ
จ้า
อ่ะอันนี้นาลิ พี่นาลิ เอ
พี่ดาลิ พี่ดาลิป่า
ลูกสาวไปเล่นตุ๊กตาลูกชายเล่นตุ๊กตาพอดีเอ้าลูกไปพี่น้องอันนี้ของนาริตาแล้วเนี่ย ไม่ให้ดู ไม่ให้ดูไปล้างมือก่อนค่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่พี่จะเอาน้ำจุ่มอย่างนี้มาแล้วเช็ดมือ อันนี้ของนาริตาเหมือนกันนะคะ อะไรอ่านว่าไง อ่านว่าไงอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
คายเบบี้
คลายบี้คลายเบบี้ใช่ไหม คลายอะไรนะ
คายเบบี้
เออคลายเบบี้อันเดี๋ยวจะเช็ดคลายเบบี้มีเยอะเลยไม่หมดเลยนี่ของ นาริตาจะเปิดเองไหมคะ ไม่ให้พ่อเปิดให้ ทำไมจะเปิดเองหรือให้พ่อเปิดให้
ให้ผมใคร
อะไรนะ
ให้เบอร์เปิดให้
ไม่ใช่ปากก่อน
เช็ดปากแล้วเนี่ยปากแรงนะเออปากแรงนะ
คืออะไร
เฮ้ย
กล่องจุ่ม
เฮ้ย
ต้องเอาอันนี้อะไรแต่เอาของเล็ก
อ่ามาพ่อเปิดให้ พ่อแชร์อันนี้ก่อนให้ เอฟ ซีดูก่อน
แต่ ต้องแกะ
เดี๋ยวพ่อแกะให้ไปนึงหนูแกะเป็นไหมล่ะ
พ่อ ผู้ใหญ่บ้านอันนี้
โทรหาอุยในว่าฉันไลฟ์สดอยู่ฟังโทรมา บอสบิ๊กไลฟ์สดอยู่จ้า
แกะ
จ้า บอสบิ๊กไลฟ์สดอยู่จ้า
แม่ นี่เนี่ยพ่อ
พ่อลูกไม่ให้แม่พ่อพ่อพ่อ
พ่อจ๋า
จ้า
ดูดิดิ หนูอยากได้อันนี้มากเลยเนี่ย จะพูดเนี่ย
แป๊บหนึ่งลูกพ่อกดนี่ก่อน
จะได้ไหม จะ
ไหน
จะพูด
มาใครแกะก่อนคะ ให้โตเกียวแกะก่อนหรือว่าพี่นาริตะ
พี่อริตะ
โอเคพี่นาริตะแกะก่อนใช่ไหมคะ นาริตะจะเอาตัวไหนคะคิดว่า
บอลไลฟ์สดอยู่ครับแป๊บนึง
ตัวนี้เหรอ
ใช่
โอเค
บอลว่าบอลไลฟ์สดอยู่แป๊บนึง
มีอะไรเปล่า
เอา พี่ไม่โทรหาบอลไม่ใช่เหรอบอลไลฟ์สดอยู่
มันคือเด้งมานี่ป่ะหรือไม่ใช่
เอาที
บอก
โอเคโอเค
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่ได้โทร
เอาเหรอมันคือเด้งมากว่ะ
เพิ่งเปิดเน็ตหรือเปล่า
จังหวะอ้าวเรามาลุ้นกันชีว่าเราจะได้อะไร จะได้ตามที่เนตาอยากได้ไหมนะ
ไม่รู้พอดี
จะโชคดีไหมล่ะ หรือโชคร้าย อ่ะโชคร้ายหรือโชคดี
จุกจี
โอเคโชคดีค่ะตัว ทำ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  คุณจะได้อะไร คุณจะได้อะไร ดูสิ โอ
ได้ได้ไหม
้ เดี๋ยว